สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูเอมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาฝากอีกแล้วค่ะ มาดูกันค่ะ วันนี้จะทำอะไร ดูอุปกรณ์ของเราก่อนค่ะ วันนี้มีใบไม้ค่ะ คุณครูมีใบไม้ เราเรียนหน่วยต้นไม้ วันนี้คุณครูมีใบไม้ เป็นใบไม้ที่ร่วงแล้วนะคะ เราอย่าไปดึงมาจากต้นนะคะ สงสารคุณต้นไม้ 2ค่ะ สีจะเป็นสีเทียนหรือสีไม้ก็ได้ค่ะ ที่เด็กๆมีอยู่ค่ะ กาวค่ะ และสุดท้าย กระดาษสำหรับวางงานของเราค่ะ เราลองไปลงมือทำกันเลยค่ะ นี่เด็กๆลองดูใบไม้ของเรานะคะ ว่าใบไม้ของเรา เราจะเอามาทำเป็นอะไรได้บ้าง เราจะแปลงร่างให้มันเป็นอะไร คล้ายๆคล้ายๆเอ๊ะตัวนี้ใบยาวๆ ทากาวลงไปที่ด้านหลังของใบไม้ค่ะ เคยแอบคิดไปแล้วแหละ ว่าจะทำให้เจ้าใบไม้ยาวๆเนี่ยกลายเป็นอะไร เด็กๆลองมาดูซิว่าเราคิดตรงกันหรือเปล่า แปะลงไปเลยค่ะ ตัวยาวๆ หลังจากนั้นค่ะ คุณครูจะใช้สีดำ เติม ด้านบนด้านล่างแล้วก็ หางค่ะ มีตาด้วย มันคือ ปลานั่นเอง เราลองระบายสีก่อนค่ะ ให้ปลาสวยงาม เอ๊ะ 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 ปลาอยู่ในไหนนะ ปลาอยู่ในน้ำ เราก็เติม น้ำลงไปหน่อยค่ะ ให้เป็นที่อยู่ของเจ้าปลา เดี๋ยวปลาเราจะตาย แล้วก็ ระบายสีน้ำเลยค่ะ เราได้ปลาว่ายน้ำแล้วค่ะ เอ๊ะ แล้วใบไม้เหลือๆที่เหลือของครูเอจะแปลงร่างอย่างอื่นจากนอกจากปลาได้ไหมนะ ลองมาดูกันค่ะ ครูเล็งไว้แล้ว เดี๋ยวทำตัวมันก่อนนะ อะไรก็ไม่รู้ล่ะ มีหัวด้วย เด็กๆจะดูออกไหมนะ เสร็จแล้วค่ะ ใบไม้รูปหัวใจที่คุณครูไปเจอมา คืออะไรคะ เหมือนอะไรเอ่ย โอ้ปีกผีเสื้อเลย นี่ไง เราได้ผีเสื้อปีกสวยเลย ขาดอะไรนะขา เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตกแต่งมัน ให้สวยงามตามความต้องการของเรา ผีเสื้อครูเอเริ่มกลายเป็นลูกครึ่งผึ้งแล้ว หลังจากนั้นค่ะ เด็กๆเพิ่มเติมเลยค่ะ ผีเสื้อจะอยู่ที่ไหนดีนะ ทุ่งดอกไม้ เราก็วาดดอกไม้ไปเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผีเสื้อของคุณครูเอ ทีนี้ค่ะ คุณครูจะมาดูว่าเด็กๆจะสร้างสรรค์ใบไม้ของเราให้กลายเป็นอะไรได้บ้าง จะแปลงร่างเป็นอะไร ลองเด็กๆ ลองมาทำดูค่ะ เสร็จแล้วนำผลงานมาโชว์คุณครูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ คุณครูขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ